ถ้าจะพูดถึงวัตถุมงคลที่เป็นที่นิยมของหลวงพ่อพัดก็คงหนีไม่พ้นมีดหมอ ณ ปัจจุบันถ้าจะกล่าวถึงมีดหมอที่มีความเข้มขลังก็ต้องเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วน เนื่องจากท่านเป็นเหลนของหลวงปู่เทศวัดสะทะเลซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อพัดจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมของหลวงปู่เทศมาโดยตรงและผ่านทางหลวงลุงคือหลวงพ่อหมึกวัดสะทะเลนั่นเอง อีกทั้งท่านยังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเจ้าแห่งตำรับมีดหมออันเลื่องชื่ออีกด้วย
มีดของแกเป็นถือว่าเป็นเทพเจ้ามีดบิน มีดท่านเนี่ยการพูดผีปีศาจการวิญญาณร้าย แต่มันอยู่ที่แรงอธิษฐานการใช้วัตถุมงคลของท่านเนี่ยท่านบอกเลยเองไปที่ไหนเองไม่ต้องกลัวผีมีมีดกูเล่มเดียว
มีดหมอหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนั้นท่าน